สวัสดีครับสำหรับวิธีการ Update โปรแกรมนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น Windows App นะครับแล้วก็ตัว Mobile App นะครับสำหรับใช้ในการตรวจนับ หน้าทรัพย์สินนะครับ อันดับแรกนะครับไปดาวน์โหลดไฟล์มานะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ไฟล์นะครับคือไฟล์ WinApp นะครับแล้วก็ตัว APK นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการ Update ตัว Windows App ก่อนนะครับคลิกขวาที่ไฟล์ zip นะครับแล้วก็แตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์นี้โผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ อีกทีหนึ่งครับ โอเค คราวนี้นะครับพอได้ เรียบร้อยนะครับถัดมาครับให้ไปดูที่ path ที่ใช้ในการติดตั้งโปรแกรมเรานะครับ ตัวโปรแกรม PBIT System นะครับว่าอยู่ path ไหนนะครับในที่นี้ของผมมันอยู่ที่ไดดีนะครับแล้วก็ ชื่อว่า PBIT System นะครับ ตัวนี้นะครับโอเคพอเปิดมาเรียบร้อยนะครับให้ Copy ไฟล์ทั้งหมดไปครับ Copy ไปทั้งหมดนะครับคลิกขวาวางเลยครับวางทับไปเลยนะครับหากใครเปิดโปรแกรมทิ้งไว้นะครับค้างไว้นะครับให้ปิดไปก่อนนะครับ โอเคทับเลยครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้ปิดไปทั้งหมดครับ จากนั้นนะครับในส่วนของตัว โฟลเดอร์นะครับที่มีการนำมาวางทับนะครับให้ทำการ คลิกขวาที่ PB main นะครับ แล้วก็ send to desktop นะครับ หากใครทำไว้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า iTms นะครับ หรือจะใส่ shortcut หรือจะใส่ไอคอนก็ได้นะครับ IT icon นะครับ iTms นะครับ นะโอเคนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการ Update นะครับถัดมาครับผมให้ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ล็อกอินตามปกตินะครับ เมนูที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับจะมีในส่วนของข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 3.6 นะครับเป็นรายการตรวจนับทรัพย์สินนะครับกดเข้าไปครับ เบื้องต้นนะครับผมมีทดสอบนับไป 1 รายการนะครับ ในส่วนของเมนูนี้นะครับจะเข้ามาทำการแก้ไขนะครับหรือเข้ามาบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกรณีที่เรามีการตรวจนับจากตัว Mobile Application นะครับ จากโทรศัพท์มือถือนะครับมันก็จะวิ่งเข้ามาที่ฐานข้อมูลให้เนาะ วิธีการแก้ไขนะครับสามารถดับเบิลคลิกที่รายการนั้นนะครับแล้วก็สามารถโน้ตเพิ่มได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกครับ ก็จะมีหมายเหตุนะครับที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของตัว Windows App นะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งครับที่มีเพิ่มเข้ามาก็คือข้อ 3.7 นะครับ 3.7 อันนี้จะเป็นการเรียก report นะครับ ในการตรวจนับนะครับ กรณีที่ต้องการเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ หรือว่าโยนเข้าในส่วนของ ERP นะครับ สามารถกดเข้าไปที่ 3.7 ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเมนูเลือกนะครับ ค้นหาวันที่นะครับที่เราทำการตรวจนับเนาะในที่นี้ผมตรวจนับไปวันนี้นะครับ และทรัพย์สินถ้าเราไม่รู้ก็กวาดไปเลยครับ กดปุ่มตกลงนะครับ มันก็จะโชว์ report มาให้แบบนี้ครับ ข้างล่างก็จะเป็นกลุ่มตาม location นะครับที่เรามีการเซตไว้เนาะข้างบนในส่วนของ detail เนี่ยก็จะบอกว่ารหัสทรัพย์สินอะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็หมายเลข computer name อะไรนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นวันที่ในการตรวจนับนะครับ ว่านับวันไหนเวลาไหนนะครับ แล้วก็ user ผู้ตรวจนับนะครับ แล้วก็หมายเหตุเนาะที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาโชว์ในหน้านี้นะครับ ในเมนูนี้นะครับสามารถกดปุ่มพิมพ์ได้นะครับ กดปุ่มพิมพ์ได้นะครับ อันนี้พิมพ์เป็น PDF นะครับ โอเคเรามาดูครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพิมพ์นะครับ โอเค นอกจากพิมพ์แล้วนะครับ ยังสามารถ Export Excel ได้นะครับ กดปุ่ม Excel ตรงนี้นะครับ Export Excel ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Excel นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของการ Update ในส่วนของ Windows App นะครับ Windows App จบไปนะครับ ขออนุญาตลบครับ ถัดมาครับผมในส่วนของ Mobile App นะครับทำยังไงต่อนะครับ เบื้องต้นนะครับจะมีโฟลเดอร์ไฟล์ที่ชื่อว่า APK นะครับ iTms APK นะครับ ให้ทำการแตกออกมาครับ เหมือนเดิมครับ แตกออกมาครับ โอเค step ถัดมาครับ เครื่องจะต้องทำการเปิดตัว XAMPP นะครับ ค้นหาเลยครับ XAMPP Control Panel นะครับ คลิกขวาเลือก Run as Admin นะครับ ตอบ yes ครับผม แล้วก็ start เลยนะครับ เบื้องต้น start ให้อยู่แล้วนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็หุบไว้นะครับ ตัวนี้ก็ปิดออกไปนะครับ โอเค พอได้เรียบร้อยนะครับ แตกไฟล์เรียบร้อย ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกไปอีกรอบหนึ่งครับ ไฟล์จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ไฟล์แรกจะเป็นตัว APK แล้วก็ไฟล์ 2 จะเป็น iTms นะครับ เข้าไปที่ iTms ก่อนครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ Copy ทั้งโฟลเดอร์นี้ไปเลยครับ iTms นะครับ ทีนี้เราจะต้องไปดูว่า ไฟล์ XAMPP ที่เราติดตั้งไปมันอยู่path ไหนนะครับ ในที่นี้ของผมมันจะอยู่ที่ drive D นะครับ drive D ชื่อว่า XAMPP นะครับ ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ไปที่ htdoc ครับผมเบื้องต้นผมมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขอ rename ไปก่อนนะ โอเค จากนั้นครับผม Copy มาเลยนะครับ Copy ทับครับ โอเค ได้ไฟล์นี้นะครับ ได้ไฟล์นี้แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในตรวจสอบดูหน่อยว่าโอเค ครบนะครับ พอได้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาครับจะต้องทำการ เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เรา Copy Path มานะครับทำการแก้ไข config นะครับ โดยที่ไปที่ connect ตรงนี้นะครับ ให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาเลือกเปิดที่ตัว Visual Studio Code ก็ได้นะครับ หรือใครไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้ไปเปิดที่ Notepad ก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกนะครับ สามารถเลือก Property แล้วก็ Change ไปเป็น Notepad ได้เลยนะครับ นี่ก็เปิดได้เช่นเดียวกันนะครับนะพอเปิดใน Notepad มานะครับ ถัดมาที่สิ่งที่เราต้องแก้ก็คือตัว Database Config นะครับให้เข้าไปที่ตัว SQL Server นะครับ SQL Server นะครับ เข้าไปเลยขออนุญาตไปที่หน้าจอครับ SQL Server ที่เราติดตั้งไว้นะ ตัวนี้เราจะต้องรู้ username password นะครับ หากใครไม่รู้ให้ทักเข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับ ว่าจะต้อง config อะไรนะครับนะโอเค ของผมเป็นเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ username password ที่ผมจำได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ เปลี่ยนนะครับเป็นชื่อตัวนี้นะครับ user ก็เป็นตัวนี้ password ก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ database ของผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ database copy มานะครับพอครบทุกอย่างนะครับ ให้ทำการกดปุ่ม save แล้วก็ปิดออกไปครับอันนี้ทำการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลเรียบร้อยนะครับ กลับไปที่ตัว XAMPP เหมือนเดิมนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ iTms นะครับพอแก้ตัวนี้ไฟล์เดียวนะครับ แก้ไฟล์เดียวนะย้ำว่าแก้ไฟล์เดียวนะครับ ที่เหลือปิดออกไปเลยครับคราวนี้เราจะมาทดสอบรันดูนะครับว่าเราสามารถรันเข้าถึงไฟล์ตัวที่เป็น API ได้หรือเปล่านะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ โอเคจากนั้นให้ใส่เป็น IP นะครับ ให้ใส่เป็น IP นะ เบื้องต้นจะต้องมาดู IP เครื่องตัวเองนะครับ ไปที่ run นะครับ IP config นะครับอ๋อโทษที ip config นะครับขอโทษทีครับต้องเป็น cmd ก่อนนะครับ แล้วก็ ip config นะครับโอเค โทษที เดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวไปหาวิธีเอานะครับ ของผมเลือกตัวนี้ได้เลยนะครับ 192.168.1.180 นะครับ 108 นะครับของผมนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ใส่เลยครับ 192.168.1.108 นะครับ colon port ตามด้วย port นะครับ โอเค ของผมเข้ามาได้ปกตินะครับ ทีนี้จะเข้าไปที่ path ของไฟล์นะครับ ไปที่ XAMPP ครับ ไปที่ XAMPP ตัวนี้ <coughs> XAMPP htdoc นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์เนาะ โฟลเดอร์นี้นะครับ คือตัวที่มันรันผ่าน XAMPP ตัวนี้นะครับ ที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งมาที่ path นี้ให้อัตโนมัตินะครับ ผ่าน htdoc เนี่ยนะครับ ที่เหลือเราก็จำโฟลเดอร์เอานะครับ ว่าของเราโฟลเดอร์อะไรนะครับ ที่ใช้ในการรัน API นะครับ เปลี่ยนตรง dashboard นี่ครับ โอเค มันก็จะเห็นไฟล์นะครับ ทดสอบดูนะครับว่าเราสามารถรันได้ไหมนะครับ โดยที่สามารถเข้าไปแก้ไขไฟล์ตรงๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ ไปที่ asset list นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันคลิกนะครับ ให้มาบังคำสั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดคำสั่งตัวนี้นะครับ อันนี้ผมทำไว้ให้แล้วนะ กดปุ่ม save นะครับ แล้วก็ปิดออกไปนะครับ แต่อย่าลืมไปแก้กลับนะครับ เวลารันนะครับ เมื่อกี้เราทำที่ไฟล์ที่ชื่อว่า select asset list นะครับ select asset list ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันเชื่อมกับฐานข้อมูลได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนลืมแก้นะครับ หมายความว่ามารันที่ไฟล์นี้เลยนะครับ โดยไม่ได้เปิดคำสั่ง ตัวที่เตรียมไว้ให้เปิดเป็นคำสั่งนี้นะครับ ที่เป็น master มันเนาะ เวลารันนะครับ มันจะขึ้น error นะครับแบบนี้นะครับ ก็สามารถเช็คได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะขึ้น error parameter ที่เราเปิดรับค่านะครับ แต่ว่าเราไม่มีการโยนค่าเข้าไปนะครับ จะเลือกใช้วิธีทั้งสองแบบก็ได้นะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่อง error ตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการแก้กลับนะครับ โอเค พอเรารันไฟล์ได้เรียบร้อยนะครับ แสดงว่าตัว Mobile Application ของเรานะครับ สามารถ Connect กับตัวเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ พร้อมที่จะเอาไปใช้งานนะครับ ถัดมานะครับ ให้เราทำการ ติดตั้งตัว APK นะครับ หลังจากที่เราเตรียมเซิร์ฟเวอร์ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ติดตั้ง APK นะครับ ไปที่ตัว APK นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ โอเค APK ตัวนี้นะครับ ให้ส่งเข้าไปที่ตัวมือถือนะครับ ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับ ผมจะเลือกส่งเข้าไปใน LINE แล้วกันนะครับ สักครู่ครับ โอเค ผมก่อน โอเคครับ จากนั้นนะครับผมส่ง APK ตัวนี้เข้าไปใน LINE นะครับ โอเค มันจะกลายเป็น zip ไฟล์นะครับ จากนั้นให้เปิดมือถือขึ้นมาครับ อันนี้ขอ log off ไปก่อนนะครับ โอเค เปิดมือถือขึ้นมาครับ โอเค เข้าไปที่ LINE ครับผมที่ส่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้ถ้าเครื่องใครนะครับที่ ยังไม่เคยโหลดไฟล์จาก LINE นะครับ อันดับแรกให้แนะนำไปที่ Google Play Store ก่อนนะครับ Play Store นะครับ ให้พิมพ์คำว่า RAR ครับ RAR นะครับ เลือกตัวนี้ครับ เลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Play Store เนาะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะติดตั้งตัว APK ที่ไม่ได้ผ่านตัว Google Play Store นะครับ ให้ทำการเข้าไปที่ตัว Account นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ Account ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ ไปที่ Play Protect ครับ Play Protect นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นครับให้ไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ให้ทำการปิดก่อนนะครับ ปิด Play Protect ก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะติดตั้งไฟล์เราไม่ได้นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ เวลาจะติดตั้ง APK นะครับ เราจะต้องมาปิดตัวนี้ก่อน ไม่งั้นมันไม่อนุญาตนะโอเค พอปิดไปแล้วครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับว่าไม่ต้องสแกนไฟล์ที่ไม่ได้รับรองมาตรฐานนะครับ ให้ทำการปิดออกไปนะครับ แล้วก็กลับไปที่ไลน์เราเหมือนเดิมครับ กดเลยครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นตอนที่เปิดนะครับ เลือกเป็น IR นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อนุญาตก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปใหม่ครับกดตรงอนุญาตตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก dismiss นะครับ โอเค แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็โทษทีนะครับ ติ๊กก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเอาใหม่นะครับ กดเข้าไปนะครับ แตกโทษทีผมทำการแยกตรงนี้นะครับ แยกมันออกมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ เพื่อติดตั้งนะครับแล้วก็เลือกติดตั้งนะครับโอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าจอนะครับ เพื่อหาโปรแกรมนะครับแอปเราอยู่ตรงนี้นะครับ iTms นะครับ กดเข้าไปครับเจอหน้าจอแบบนี้ครับ มันจะขึ้นข้างล่างมันจะมีข้อความอะไรเนาะ มันบอกว่าเราจะต้องระบุที่อยู่ของตัว APK นะครับ แล้วก็ระบุที่อยู่รูปภาพนะครับ ที่อยู่รูปภาพหมายความว่ายังไงนะครับ โอเค สักครู่นะครับ ก็เอาโปรแกรมขึ้นมาก่อน พอสมมติเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ สมมติว่าเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะเวลาจะทำรหัสทรัพย์สินนะครับ รหัสทรัพย์สิน โอเค รหัสทรัพย์สินเนี่ยมันจะมีการแนบรูปภาพนะครับ มีการแนบรูปภาพเนาะ path ที่เราใช้เก็บรูปภาพเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปตั้งนะครับว่ามันอยู่ path ไหนเนาะวิธีการตั้งนะครับก็อยู่ที่ โฟลเดอร์นี้นะครับ iTms นะครับแล้วก็ config นะครับ อันนี้จะเป็นที่อยู่ ของรูปภาพนะครับ เนี่ย นะครับ path ของรูปภาพเราเซตไว้ที่ไหนนะครับมันก็จะไปอยู่ที่นั่นเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเซตให้ตรงนะครับให้ตรงกับ path ที่เราทำไว้นะครับ โอเค อันนี้ค่อยๆกลับมาดูเนาะ โอเคครับ คราวนี้มาดูที่ตัว แอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันอันดับแรกนะครับให้ไปเซตที่อยู่ของตัว API นะครับ เข้าไปเซตก่อนจิ้มเข้าไปครับกดตรงนี้นะตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะระบุตรงไหนนะครับให้เลือกกดตัวอย่างเลยครับ โอเค ตัวอย่างมันจะ gen มาให้นะครับโดยที่ให้ไปดู โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ exam ที่เราไปไฟล์ไปวางนะครับได้ดี exam ตัวนี้นะครับ htdoc iTms นะครับอันนี้ผมจะตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกันนะ เพราะฉะนั้น path เราจะต้องอยู่ที่นี่นะครับ โอเคเสร็จแล้ว IP ถูกต้องไหมเมื่อกี้เรามีการรันไว้อยู่แล้วนะครับรันไว้อยู่แล้วเนาะตรงนี้นะครับ 192.168.1.108 พอร์ต 8012 นะครับแก้ให้ตรงครับ จุด 1.108 นะครับ108 นะครับ แล้วก็ตามด้วยพอร์ต 8012 นะครับเช่นเดียวกันกับข้างล่างครับ จุด108 แล้วก็ตามด้วยพอร์ต 8012 นะครับเสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมออกไปนิดนึงครับ ตอบ yes นะครับปิดไปหนึ่งรอบนะครับแล้วกดเข้ามาใหม่นะครับมันก็จะมี ตัวหนังสือสีขาวๆนะครับให้ตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับว่าตรงกันไหมนะครับโดยที่ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับแล้วพิมพ์ตามเลยครับ พิมพ์ตามเลยนะ 192.168.1.108:8012 นะครับ แล้วก็ backslash iTms นะครับ กด enter 1ทีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วกดเข้าไปตัว select list นะครับ โอเค มีข้อมูลครบนะครับ อันนี้จะมีข้อมูลครบนะครับ ก็แสดงว่า path ของเราถูกนะครับ ส่วนถัดมาครับที่อยู่ของรูปภาพนะครับ เมื่อกี้เลย เช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปนะครับ iTms แล้วก็ Pick Asset นะครับ Pick Asset ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรูปภาพเราจะต้องมาอยู่ที่นี่นะครับ จะต้องมาอยู่ที่นี่เท่านั้นนะครับ มันถึงจะโชว์รูปภาพให้นะครับ โอเค ให้ไปหารูปภาพมาใส่นะครับ โอเค พอเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ จากนั้นล็อกอินครับผม ล็อกอินก็ใช้ user login เหมือนกันกับที่เราล็อกอิน user นี้เนาะนะครับ ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ทีนี้ขอโทษที ไม่ได้เปิด กลับไปใหม่นะครับ เปิดเข้ามาใหม่นะครับ ถัดมาหลังจากที่เราเซตครบหมดแล้วนะครับ เราจะต้องทำการล็อกอินนะครับ โดยที่ใช้ user ตามที่เราเซตไว้ในตัว Windows App นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ Password นะครับ พอใส่ไปแล้วนะครับ สมมติว่ารอบหน้าไม่อยากจะล็อกอินใหม่นะครับ อยากจะให้มันจำไว้นะครับ สามารถกด remember ตรงนี้ได้นะครับโอเค มันก็จะจำไว้นะครับ กดล็อกอินครับก็จะเด้งมาที่หน้าเมนูนะครับ โอเค เมนูแรกนะครับ จะเป็นเมนูในการตรวจนับทรัพย์สินนะครับ ว่าเป็นข้อมูลทรัพย์สินนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้ามันมีรูปภาพเนาะมันก็จะมาโชว์ตรงนี้ให้นะครับนี่เป็นเมนูแรกนะครับ มีทรัพย์สินอะไรที่เราต้องการเช็คบ้าง สามารถค้นหาได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเค สมมติผมจะพิมพ์คำว่า PRO นะครับ PRO กดค้นหานะครับ PRO ทั้งหมดก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ PRO นะครับ โอเคถัดมาครับผมอีกเมนูหนึ่งครับ เมนู maintenance ตัวนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ ในเรื่องของการ PM นะครับ โอเค ถัดมาครับเมนูตรวจนับทรัพย์สินนะครับ คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ แบ็กกลับไปครับ ถัดมาครับรายการตรวจนับนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ ว่ารายการที่เราตรวจนับไปมีอะไรบ้างนะครับ สามารถค้นหาได้นะครับ โอเค ที่เหลือก็มีแค่นี้นะครับ ถัดมาครับผม ในส่วนของการตรวจนับทรัพย์สินนะครับทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ในส่วนของ Windows App เนี่ยจะต้องทำการ Gen QR code ไปแปะไว้ก่อนนะครับ QR code ไปแปะไว้ในเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการตรวจนับนะครับ อันนี้สามารถทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ ในส่วนของ Fixed Asset นะครับ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค ถัดมาครับผมในส่วนของตัว Mobile Application นะครับ เข้าไปที่เมนูทรัพย์สินนะครับ ตรวจนับทรัพย์สินนะครับ เมนูนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ถ้าใครเป็นเครื่อง handheld นะครับ เป็น handheld ที่มี barcode scanner อยู่แล้วนะครับ สามารถกดสแกนได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่มีนะครับ ใช้ ตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่มีกล้องเนาะ สามารถกดปุ่มสแกนตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกใช้ นะครับ จากนั้นนะครับไปสแกนที่ตัว QR code นะครับ มันก็จะเด้งตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ เพื่อเป็นการ recheck หรือว่าตรวจสอบนะครับว่า ตัวบาร์โค้ดของเราถูกต้องไหมนะครับ อันนี้เราสแกนได้เบอร์ 14 เนาะ โอเค นะครับ พอสแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะโชว์ detail ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ สามารถใส่หมายเหตุได้นะครับ อย่างเช่น บอกว่า ทรัพย์ สิน ชำรุดนะครับ โอเค นะครับ ใส่หมายเหตุได้นะครับ ถ้ามันมีรูปนะครับ มันจะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ถ้ามีการผูกรูปไว้นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะเป็นกราฟให้นะครับ ว่าตอนนี้ สีแดงนะครับ เอ้ย สีเหลืองนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ส่วนสีเขียวนี่คือคงเหลือนะครับ ส่วนสี ม่วงๆเนี่ยครับ มันจะขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ กรณีที่เราตรวจนับแล้วนะครับ ถัดมาครับ หลังจากที่เราสแกนตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วว่ามันถูกต้องนะครับ ให้กดปุ่ม สีน้ำเงินนะครับ กดตกลงนะครับ แล้วก็ยืนยันครับ ตอบ yes ครับผม อันนี้ สีม่วงก็จะขยับขึ้นมาเป็น 2 แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะสแกน 11 อีกตัวหนึ่งนะครับ ขออนุญาตสแกน 14 ก่อนนะ 14 นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ว่าเรา มีการสแกนไปแล้วนะครับ กดตกลงมันก็จะบอกว่าตรวจนับไปแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของการตรวจนับนะครับ ก็จะ recheck ให้ด้วยนะครับ ว่าเราตรวจนับไปแล้ว ให้กดปุ่มเริ่มใหม่ครับ จากนั้นกดปุ่ม สแกน 11 นะครับ โอเค 11 ขึ้นมาแล้วครับ ไม่มีเครื่องหมาย ถูกตรงนี้นะครับ แสดงว่า ยังไม่ตรวจนับนะครับ จากนั้นกดปุ่มตกลงครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะกระโดดมาเป็น 3 แล้วนะครับ เลข 3 นะครับ โดดมาเป็น 3 แล้วนะครับ ทีนี้ back กลับไปครับ back กลับไปนะครับ มาดูที่รายการตรวจนับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มี 3 รายการโผล่ขึ้นมานะครับ โอเค นะครับ แล้วก็กลับไปที่ตรวจนับเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ ตรงแท็บข้างล่างก็จะบอกว่าทั้งหมด 102 รายการนะครับ ตรวจนับไปแล้ว 3 รายการคงเหลือ 99 นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการตรวจนับทรัพย์สินนะครับ ใช้ Mobile Application ในการตรวจนับนะครับ โอเค ฝั่งของ Mobile นะครับ พอตรวจนับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการ back กลับไปหรือกดปุ่มออกก็ได้นะครับ จากนั้นกลับมาดูที่ Windows App นะครับ เมื่อกี้เรามีการตรวจนับไปแล้วนะครับ เข้าไปดูที่รายการตรวจนับนะครับ ก็จะมี 3 รายการโผล่ขึ้นมานะครับ ทรัพย์สินชำรุดก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ ในเรื่องของ Report นะครับ สามารถพิมพ์ได้จากข้อ 3.7 นะครับ กดปุ่มเลือกนะครับ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ ก็จะมีกรุ๊ปมาให้นะครับกรุ๊ป HO นะครับ มีรายการอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กรุ๊ป TC นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตรวจนับทรัพย์สินนะครับ แล้วก็วิธีการเรียกพิมพ์ report นะครับ โอเค เดี๋ยวทดลองเอาไปติดตั้งดูนะครับ หากใครติดปัญหานะครับ สามารถทักเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะตอบเป็นรายคนให้นะครับ หรือว่าอยากจะให้รีโมทเข้าไป ติดตั้งให้นะครับ ก็แจ้งมาได้นะครับ แต่ว่าอาจจะ ช่วงเวลางานอาจจะ ติดขัดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยทำให้ทีละคนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็มีประมาณนี้ครับผม ติดขัดปัญหายังไงแจ้งมาในไลน์นะครับ ขอบคุณมากครับ